โอ้ยมีดินพังหน้าดินพังถล่มลงมาเยอะเลยจ้ะอันนี้เป็นขอบเขา ติดชายหาดนะคะ ดูต้นไม้นี่ใหญ่มากค่ะต้นไม้นี่มองอย่างนี้ไม่ใหญ่นะคะแต่ใหญ่จริงๆโอ้ไม่มิดนะคะเนี่ย ดูสิ เขา รู้สึกว่า ล้มนานแล้วเนาะแต่รากยัง ยังอยู่กับดินนี่จ้ะ โอ้ ใหญ่ใหญ่โตมโหฬารจ้ะทุกคน นี่ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยให้ร่มเงาดีดีเนาะจ้ะดูสิธรรมชาติ หาดนี้มีอยู่สองคนค่ะ <laughs> อยู่ไม่ไกลบ้านแต่ไม่เคยไม่เคยอ่าเดินมาทางนี้นะคะ อุ้ย สวยมากค่ะทุกคน ตรงไหนมีต้นไม้เยอะก็ดู เย็นฉ่ำเนาะจ้ะเย็นเย็นสดชื่นเนาะ จะไม่ค่อยอบอ้าวเพราะว่า ต้นไม้อ่ะ บังแดด นี่จ้ะทุกคนสวยมาก หินก็ลวดลายสวยมากเลยค่ะ นี่จ้ะทุกคน นี่เดินหาดนี่หน่อยจ้ะก็เลย เห็นหอยนางรมสวยๆก็ เดินลงไปเอาจ้ะ แล้วก็ มันเป็นแอ่ง โอ้ย มันเป็นแอ่งจ้ะ พอแอ่งปุ๊บก็ นี่จ้ะขอโทษที่เมื่อกี้นี่ ก็ได้หอยอ่าปูตัวใหญ่จ้ะนี่ ปูใบ้นะคะ อีกตัวหนึ่งแค่นี้ก็พอกินค่ะอีกตัวหนึ่งอยู่กับสามีค่ะ <laughs> ไม่มีที่ใส่แล้วก็ยอดมะกอก นี่จ้ะยอดมะกอกด้วย อาหารการกิน แค่นี้ก็พอกินจ้ะ เดินกลับแล้วค่ะทุกคน นี่จ้ะทุกคน ไปเดินหาดจ้ะ เดินหาดก็มีแต่ของกินเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็น ปูหินนะคะปูดุค่ะ เจออีกตัวหนึ่งตัวใหญ่กว่านี้เยอะค่ะแต่ อยู่ในแอ่งน้ำไม่กล้าเอามือคลำ น้ำมันขุ่น เดินหนีบค่ะโดนหนีบครั้งเดียวพอ นี่จ้ะถ้าหนีบแล้วปล่อยยากค่ะเนี่ย ปูดุค่ะปูหิน นี่จ้ะลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ แข็งกระดองแข็ง ส่วนนี้ก็ปูใบ้ค่ะ เอามาแต่พอกินจ้ะทุกคนมีเยอะแยะค่ะ นี่ ยังแข็งแรงอยู่ นี่จ้ะ ปูใบ้ จ้ะดูกาม โอ้โห กาบใหญ่มากค่ะ ได้ปูใบมา สามสี่ตัว พอกินจ้ะนี่กล้ามใหญ่ๆจ้ะ นี่ กดหอย หอยนางรม ตัวใหญ่ๆจ้ะ แค่นี้ก็อิ่มค่ะดู ใหญ่มากเห็นไหมคะทุกคนนี่ นี่นิ้วโป้งปิดไม่มิดค่ะ สองนิ้วโป้ง นี่ก็ หอยนางรมจ้ะ ตัวอ้วน แค่นี้ก็เหลือกินจ้ะทุกคน สามตัวหอยนางรม พืชใหญ่คักใหญ่แน่